ตอนนี้มันจะตั้งเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วเหลืออีกระยะทางประมาณไม่เกิน300 เมตรเพราะฉะนั้นต้องติดตามครับว่าคู่นี้ใครจะเข้าอันดับหนึ่งใครจะเข้าอันดับสองหรือใครจะมีใครไปกันเพราะตอนนี้ทั้งคู่นั้นกำลังจะพวดผ่านช่วงสุดท้ายไปแล้วผ่านช่วงสุดท้ายแต่คำแดงยังนำอยู่จ้า
เอาละเอาแม่คำแดงบ้านนาคองควายของท่านท่านผู้ใหญ่นิคมตันตีมีเล็กสอบต.ชำนาญ ดีโย นะครับ บ้านนาข้อควาย ในนามของเจ้าแม่คำแดงนะครับตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ครับก็เหลือเรืออีก4เที่ยวในรอบแรก
ใช่
หลัง จากนั้นจะพายในรอบก่อนรองและก็รอบรองรอบชิงครับ
ถูกต้อง
ออก มาแล้วจ้า
ครับออกมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าเที่ยวนี้ครับสาวสวยนันทภาครับอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งฝั่งทางนี้ครับเจอกับเจ้าแม่คำแดงครับเจ้าแม่คำแดงนั้นเรือจากตำบลดงขวางครับบ้านนาข้อควายครับว่าแล้วเที่ยวนี้อยู่ร่องน้ำที่สองเจอกับสาวสวยนันทภาครับเรือดังเรือดีครับเที่ยวนี้อยู่ร่องน้ำที่หนึ่งครับดูที่ว่าเที่ยวนี้เรือจากนครพนมด้วยกันเรือนครพนมด้วยกันผายกันเองครับไม่ได้เจอเรือสปป.ลาวก็ผายกันมาแบบสบายสบายครับแต่ว่าเที่ยวนี้สาวสวยไม่รู้ว่าจะหนีได้หรือไม่ในเมื่อเจอกับเจ้าแม่คำแดงเจ้าแม่คำแดงเริ่มตะกุยตะกายพายไล่ตะคุบมาแล้ว
เอาละครับคำแดงอยู่ในร่องน้ำสองเริ่มตีหนีนะครับคำแดงยังไม่ไว้ใจเรือจากเรนูนครครับยังไม่ไว้ใจครับทั้งได้เห็นมาตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็ยังไม่ไว้ใจเหมือนเดิมครับคำแดงเลยนำอยู่เล็กน้อยนำอยู่เล็กน้อยไม่มากไม่หมายครับประมาณ1 คนกว่า1 คนกว่าแต่ว่าสาวจากเรนูสาวจากเรนูไม่ยอมครับไม่ยอมครับสาวสวยคนนี้ไม่ยอมเด็ดขาดไล่ตามกันมาไล่ตามกันมาจะทันหรือไม่ทันผมไม่รับปากผมไม่รับปากเพราะตอนนี้มันจะตั้งเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วเหลืออีกระยะทางประมาณไม่เกิน300 เมตรเพราะฉะนั้นต้องติดตามครับว่าคู่นี้ใครจะเข้าอันดับหนึ่งใครจะเข้าอันดับสองหรือใครจะมีใครไปกันเพราะตอนนี้ทั้งคู่นั้นกำลังจะพวดผ่านช่วงสุดท้ายไปแล้วผ่านช่วงสุดท้ายแต่คำแดงยังนำอยู่จ้า
เอาละเอาแม่คำแดงบ้านนาคองควายของท่านท่านผู้ใหญ่นิคมตันตีมีเล็กสอบต.ชำนาญดีโยจะทำได้ไหมหนอสาวสวยไว้นันนภาลงน้ำที่หนึ่งก็พยายามจะหนีแล้วไม่ตีเริ่มแสงได้เริ่มแสงได้เจ้าแม่คำแดงรู้แล้วอย่างนี้สงสัยให้สาวสวยนันนภาจะมัทลาอันเลนูนครหรือไม่ก็พายมาพายมาแบบนี้พายสามัคคีสามล้อเริ่มจับพวดแล้วไหมเริ่มจับพวดสาวสวยนันนภาสาวสวยนันนภาเริ่มจับเริ่มจับเริ่มปีเริ่มจับเริ่มปีดำแดงเริ่มแดงนี่อะไรแล้วก็สาวสวยนันนภาเคาะปักวางพายหนีเข้าเส้นชัย
ครับผลการตัดสินร่องน้ำที่หนึ่งครับสาวสวยนันทภาเป็นฝ่ายชนะสาวสวย นันทภาร่องน้ำที่หนึ่งเป็นฝ่ายชนะครับ
ครับเที่ยวนี้จะไปโน่นเลยนะครับเที่ยว25เลย ธิดาสวรรค์นะครับจากบ้านดงต้อง นะครับดงขวางเราจะอยู่ สายน้ำที่หนึ่ง วอนพระอินทร์พงศ์นะครับจากบ้านทรายสูงชัยบุรีสวรรค์เขตอยู่ร่องน้ำที่สองนะครับ ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย และตามด้วยนางสาววันพิสาไวไว กับลูกโพไซทอง นะครับและต่อด้วยเทพมีไซบีกับนางคำไหลครับ